สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์ดร.อิศราคงมีอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ วันนี้ รายการโลกกว้าง กับภาษาอังกฤษเนี่ย นะครับก็ขอเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ ความ เหนือธรรมชาตินะครับหรือภาษาอังกฤษ เราเรียกว่า supernatural เนาะ ก็ ง่ายๆนะครับก็คือเรื่องผี วันนี้นะครับ อาจจะเล่ายากสักนิดนึงนะครับก็ภายในเวลา10กว่านาทีที่เรามีเนี่ยนะครับผมก็จะ ลองนำเสนอเรื่องราวนี้นะครับถือว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศเรื่องที่เราพูดถึงประสบการณ์ ใน เรื่องกับอะไรล่ะภาษาอังกฤษนะครับวันนี้เป็นเรื่องทั่วไปเป็นเรื่องที่หลายๆท่านสนใจ หรือถ้าอาจจะยังไม่สนใจก็ลองฟังดูนะครับก็มาจากประสบการณ์ตรงของผมเองนะครับ เรื่องนี้เนี่ยต้องย้อนไปในปีประมาณ 2010 นะครับ เกิดเหตุเกิดที่ประเทศอังกฤษขณะที่ผมเนี่ยกำลังศึกษา ใน เรื่องเกี่ยวกับ เกมนะครับ ในวุฒิปริญญาเอกนะครับที่มหาวิทยาลัยในแถบตอนเหนือของ ประเทศอังกฤษแล้วกันนะครับก็เรื่องมีอยู่ว่านะครับ ช่วงคริสต์มาสนะครับในปี 2010 เนี่ยผมก็ได้ไปพักอาศัยนะครับอยู่กับ แฟนนะครับแต่ตอนนี้เป็นแฟนเก่านะครับถ้าเป็นแฟนเก่าเราใช้ภาษาอังกฤษว่า ex girlfriend นะครับ ถ้าเกิดคุณมีแฟนเก่าเป็นผู้ชายก็ใช้ ex boyfriend นะครับก็แล้วแต่ว่าจะเป็น girl หรือเป็น boy นะครับก็มี ex นำหน้า ex นะครับก็ใส่เข้าไปก็จะเป็นเก่าไปแล้วนะอ่ะเรื่องนี้ไม่สำคัญนะครับไม่ใช่ประเด็น ย้อนไปนะครับผมก็ไปพักอาศัยนะครับที่หอพัก นะหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า dormitory ซึ่งเป็นหอพัก เอกชนนะครับก็จะเป็นถ้ารวมคำก็จะเป็นprivate dormitory นะครับถ้าเป็นของรัฐบาลจะมีคำว่า public นำหน้าถ้าเป็นเอกชนก็จะเป็น private นะครับ คราวนี้เนี่ยมันเหตุเกิดว่า ช่วงนั้นเนี่ยนะครับในหอพักเนี่ยก็จะแบ่งเป็นโซนๆนะครับโซนที่พักเนี่ยนะครับมีผู้พักอาศัยนะครับหรือ resident เนี่ยอยู่ด้วยกัน สี่ห้องนะครับ4คน4ห้องนะครับผมก็ไปเป็นส่วนเกินอยู่ในนั้นแหละพูดง่ายๆนะครับแล้วคราวนี้เนี่ย ผมต้องอยู่คนเดียวนะครับ แฟนเก่าผมไม่ได้อยู่นะครับ ก็ สภาพของหอพักเนี่ยก็จะมีห้องครัว1ห้องนะครับห้องนอน4ห้องเรียงกันนะครับแล้วก็จะมี ห้องนอนเนี่ยก็จะมีทางเดินนะครับหรือมี corridor นะครับมี เรียงเป็น แถว หน้ากระดาษเนี่ยแหละครับแล้วก็มี corridor เพื่อจะเดินนำทางท่านไปสู่ห้องครัว นะครับ ที่ตรง corridor เนี่ยมันก็จะมีไฟที่เป็นลักษณะที่แบบว่า ไม่รู้ท่านผู้ฟังเคยเจอไหมคือว่าถ้าเกิดเราเดินไปตรงไหนเนี่ยไฟมันก็จะติดตรงหัวเราตรงนั้นนะครับเป็นแบบลักษณะเหมือนจับความร้อนนะครับที่ศีรษะเรานั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเราเดินไปตรงไหนมันก็จะไฟก็ติดตรงนั้นนะครับอาจจะมี4ดวงเดินไปดวงที่1ก็ติดที่ดวงที่1นะครับเมื่อท่านไปดวงที่2เดิน ดวงที่1เนี่ยก็จะดับเนาะ ดวงที่2ก็จะติด นะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆจนไปถึงดวงสุดท้ายนะคราวนี้เราจะเห็นยังไงนะครับเวลาถ้าเกิดมีคนอยู่ข้างนอกเนี่ย เวลาไฟมันสว่างเนาะก็ มันก็จะข้างล่างประตูเราลองนึกถึงแล้วเราก็จะเห็นไฟมันติดปิ้งขึ้นมาใช่ไหมอันนี้ห้องที่ผมพักเนี่ยเป็นห้องที่2นะครับไฟก็มี4ดวงอยู่ตรงหน้าห้องนั่นแหละเพราะฉะนั้นใครยืนอยู่ตรงไหนมันก็จะติดตรงนั้นนะครับ มันก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับช่วงคริสต์มาสเนี่ยฝรั่งกลับบ้าน หมดนะครับResidents ที่อยู่ในหอพักทั้ง4ท่านเนี่ยนะครับ ไม่รวมผมนะกลับบ้านกันหมดเลยเหลือผมอยู่คนเดียวนะครับห้องที่1ซึ่งเป็นชาวสิงคโปร์นะครับก็กลับบ้านนะครับสมมุติผมให้เขาชื่อว่า Mr. A นะครับซึ่งเป็นตัวละครสำคัญนะครับอีกตัวละครหนึ่งนะครับส่วน ห้องที่3นะผมพักอยู่ห้องที่2ห้องที่3เป็นชาวไนจีเรียนะครับก็ไม่อยู่นะครับไม่เป็นตัวละครสำคัญเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ค่อยเอ่ยถึง นะครับแล้วก็ ท่านที่4ก็จะเป็นคน น่าจะเป็นคนรัสเซียนะครับก็อยู่ในห้องที่4แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในห้องเปิดประตูถัดไปเนี่ยก็จะเป็นห้องครัวแล้วนะคราวนี้เนี่ยในวันนั้นเนี่ย ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบๆเหงาๆนะครับก็ ปรากฏว่าผมก็ได้ยินเสียงเปิดประตูจากข้างนอกนะครับตรงคอริดอร์เนี่ยนะครับตรงทางเดินเนี่ยนะครับ ซึ่งอยู่ตรงดวงไฟที่1นี่แหละ นะก็เปิดประตูแอ๊ะนะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงจากห้อง Mr. A หรือประตูทางเข้าหอพักนี้นะครับ ในส่วนนี้ แล้วหลังจากนั้นมีเสียงเดินนะครับตึบ ตึบ ตึบนะ ไฟก็เริ่มติดแล้วก็ดับติดแล้วก็ดับ นะแล้วแต่ว่ามันอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับแล้วก็มีเสียงเดินเข้าครัวไป ก็ไม่ได้ติดใจอะไรผมก็เข้าใจว่าต้องเป็นท่านใดท่านหนึ่งนะครับ Resident คนใดคนหนึ่งเนี่ย เดินเข้ามานะแล้วก็ เข้าไปในห้องครัวนะครับแต่ ผมก็ลองเปิดประตูเข้าไปเช็คหลังจากที่ได้ยินก็ไปดูในห้องครัวก็ไม่มีใครนะครับ ห้องที่เหลือก็ยังคงเงียบสนิทอยู่ไม่มีใครอยู่นะครับเพราะว่า แต่ละคนก็กลับประเทศของตัวเองกันไปนะครับมันเป็นช่วงคริสต์มาสหรือไม่ก็อาจจะไปค้างที่อื่นก็เป็นได้แต่เท่าที่ทราบที่ผมทราบเนี่ยทุกคนกลับประเทศของตัวเองไปหมด นะ คราวนี้ เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย ก็ผ่านไปนะครับก็ ทุกคนก็กลับมาแล้วนะข้ามวันคริสต์มาสไปนะครับก็กลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นมิสเตอร์เอ คนไนจีเรียที่อยู่ห้องที่3นะครับแล้วคนรัสเซียอยู่ในห้องที่4ก็ไม่ค่อยได้สนิทกันอะไรมากนะครับต่างคนต่างมานะครับแต่มีอยู่วันหนึ่งผมก็ เข้าไปที่หอพักแห่งนี้นะครับในส่วนนี้เนี่ยเนาะก็เดินเข้าไปในห้องครัวแล้วก็ไปเจอกับ มิสเตอร์เอ ปกติเลยนะครับเพราะว่าเขามาแล้วนี่ใช่ไหม คราวนี้เนี่ย ก็ พอ เข้าไป สักพักหนึ่งก็เจอคนแปลกหน้านะครับหรือเราใช้ว่า strangers ก็ได้ไม่ได้คุ้นนะครับไม่ใช่เป็นคนใดคนหนึ่งนะ แต่ว่าเป็นบุคคลที่มากับ มิสเตอร์ A เนี่ยนะครับแต่งตัวเหมือนลักษณะเป็นบาทหลวงหรือใช้ภาษาอังกฤษว่า priest ก็ได้นะครับ คราวนี้ ผมก็ตามภาษาเนาะเราก็ชอบคุยเนาะเราก็คุยกับเขาไปนะครับ ก็ เขาก็คุยนู่นคุยนี่ไปนะครับไม่มีอะไรมากไม่ได้มีอะไรเป็นสาระนะครับ nothing particular นะครับ ก็ สักพักหนึ่งท่านบาทหลวงเนี่ยก็ขอตัวนะครับบอกว่าเดี๋ยวขอไปที่ห้องของมิสเตอร์ A นิดนึงก็เปิดประตูห้องครัวเดินผ่าน corridor เข้าประตูห้องแรกไปห้องมิสเตอร์ A ไปแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ลงไปซื้อ พิซซ่าข้างล่างไปรอซื้อพิซซ่าที่อยู่ชั้นล่างของ หอพักแห่งนี้นะครับก็ ระหว่างรอเนี่ยก็ได้สักพักใหญ่ๆนึงนะครับท่านบาทหลวงเนี่ยก็ลงมานะครับแล้วก็ เจอผมก็คุยนู่นนั่นนี่ไปนะครับก็ถามไปนะครับผมว่าทำอะไรท่านมาทำอะไรนะครับท่านก็บอกว่าท่านมาทำพิธีไล่วิญญาณนะครับหรือภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า exorcisms นะครับผมก็ตกใจว่าฮะ พิธีไล่วิญญาณมีวิญญาณมีผีที่ไหนเหรอก็บอกว่าในห้องของมิสเตอร์เอนั่นแหละนะครับที่ มี ผีอยู่ ผมก็แล้วบอกมีนานหรือยังบอกว่า ก่อนช่วงคริสต์มาสได้นิดนึงแล้วนะครับแล้วผีนั้น เป็นลักษณะยังไง ผมก็พยายามสืบถามด้วยความที่เราสนใจนะครับก็ มิสเตอร์เอก็ลงมาร่วมอยู่ในวงสนทนาเขาก็เล่าให้ฟังว่า มีวันหนึ่งเนี่ยมิสเตอร์เอเนี่ยนะครับก็ ไปเที่ยวกับเพื่อนอีก 4คนรวมเป็นทั้งหมด5คนนะครับที่ปราสาทแห่งหนึ่งผมขอละชื่อไว้นะครับว่าเป็นปราสาทแห่งหนึ่งที่อยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับทางตอนเหนือ แล้ว ก็ไปเที่ยวนะครับช่วงหน้าหนาวเนี่ยก่อนคริสต์มาสนะครับ อากาศก็เย็นเยือก มืดก็มืดเร็วนะครับบางทีบ่ายสามนี่ก็มืดแล้วเขาก็ไปเที่ยวได้ไม่ได้ใช้เวลานานมากอะไรแต่ว่ากว่าจะกลับเนี่ยก็ดึกแล้วทางปราสาทเนี่ยก็มีทางเดินเข้าไปยาวนะครับหลายกิโลนะครับผมจำไม่ได้ว่ากี่กิโลนะครับ ก็ต้องกลับคราวนี้เนี่ยรถที่ไปรับไปส่งใน shuttle bus เนี่ยมันไม่มีละนะครับก็ต้องเดินเท้ากลับไปเองคราวนี้ระหว่างทางเดินเนี่ย เพื่อนผมเนี่ยนะครับเพื่อนของมิสเตอร์ A แล้วก็มิสเตอร์ A นะครับ รวมทั้งหมด5ท่านก็ต้องเดินกลับแล้วมันมีหมอกลงนะครับหมอกภาษาอังกฤษว่า fog F O G นะ หมอกลงมาค่อนข้างหนานะครับเขาก็เดินเรียงเป็นแถว หน้ากระดานนะครับ line up นะ line up นี่แปลว่าเรียงแถวแต่ถ้าเรียงแถวหน้ากระดานภาษาอังกฤษคำว่า ใช้คำว่า line of troops นะครับ คราวนี้เนี่ย ก็ ต้องเดินอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเดินเป็นแถวตอนลึกเนี่ย มันคนข้างหลังไม่ปลอดภัยนะครับก็ต้องเดินเป็นแนวหน้ากระดานมันจะได้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะได้ รู้และช่วยเหลือกันทันนะครับก็เป็นการระวังเพราะเขาฝึกทหารมากันเขาเกณฑ์ทหารกันมาว่าเขาก็เรียนรู้สิ่งเหล่านี้กันมาก็เดินกลับไประหว่างทางเนี่ยมิสเตอร์เอก็เล่าให้ฟังว่าเส้นทางที่ เป็นเส้นทางเดินจากปราสาทเนี่ยเพื่อจะไป ป้ายรถเมล์ว่ากันเถอะ ค่อนข้างน่ากลัวนะครับค่อนข้างข้างทางเนี่ยมืดมืดนะครับก็มีไฟ สลัวสลัวนิดๆหน่อยๆนะครับข้างทางก็เหมือนมีเสียงนู่นเสียงนี่ซึ่งค่อนข้างหลอนพอสมควรพูดง่ายๆเนี่ยถ้าเรา สงสัยก็คือมันน่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับผีเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วล่ะนะครับก็ ไม่มีอะไรนะครับยังไม่มีอะไรนะ ก็กลับมานะครับ ที่หอพัก ในเวลามืด วันนั้นก็ นอนหลับนะครับในห้องเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ5คนก็ตัดสินใจว่านอนด้วยกันนะครับไม่ได้รู้สึกถึงว่ามันมีความแปลกประหลาดอะไรที่เกิดขึ้นมานะครับ5คนก็นอนมิสเอกับเพื่อนเขาคนหนึ่งก็นอนบนเตียงด้วยกันอันนี้คือหนึ่งทีมละนะครับข้างๆเตียงนะครับในแนวขนานเดียวกันก็นอนอีก2คนนะครับก็รวมเป็น4คราวนี้เหลือเศษอีก1จะไปนอนข้างๆคนที่4เนี่ยก็ไม่ได้นะครับที่ไม่พอ ก็เลยต้องไปนอนตรงแถวหน้าประตูก็นอน หันหน้านะครับหันหัวเนี่ยไปอีกทิศหนึ่งจากประตูนะครับเพราะฉะนั้นหน้าก็จะเห็นประตูเนาะถ้าโงหัวขึ้นมาเนี่ยพูดง่ายๆก็จะเห็นประตูนี่คือลักษณะการนอนอย่างนั้น ปรากฏว่าทุกคนหลับหมดนะครับยกเว้นคนนี้ในคืนนั้นเนี่ยนะครับเขาเงยหน้าขึ้นมาเขาเห็น หญิงสาวคนหนึ่งนะครับยืนอยู่ที่ประตูแต่งตัวด้วยชุดโบราณนะครับอันนี้คือจากเรื่องที่มิสเตอร์เอเล่านะครับแล้วก็ ยืนอยู่ตรงนั้นไม่พูดอะไรนะครับ เป็นเวลาระยะหนึ่งแล้วเพื่อนคนนั้นเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็เล่าให้มิสเตอร์เอฟังนะครับก็เป็นเหตุที่ว่าเลยต้องไปเชิญบาทหลวงมาเพราะแน่ใจว่ามันไม่ใช่คนแน่นอนนะครับก็เลยไปเชิญบาทหลวงมาทำพิธี exorcisms นะครับคราวนี้เนี่ยบาทหลวงนะบาทนี้บาทหลวงเล่านะครับบอกว่าบาทหลวงเนี่ยก็เข้าไปคุยนะครับกับ ผีตนนั้นหรือวิญญาณนะหรืออะไรผมก็ไม่สามารถที่จะมีอะไรตอบได้นะครับยังมันยังไม่ชัดเจน ก็บอกว่า ให้กลับไปเถอะ และมาทำไมเนี่ย บอกว่า ท่านคุยนะแล้วก็บอกว่าวิญญาณก็ตอบมาว่าผีเนี่ยตอบมาว่าบอกว่าตามมาจากปราสาท เนื่องจากว่าเห็นกลุ่มนี้เนี่ย เขาเดินเรียงแถวร้องเพลงมาก็เห็นว่าสนุกดีก็เลยตามมา จากที่ castle ก็คือปราสาทเนี่ยนะครับมาที่ หอพักด้วยนะครับก็มาดูว่าเป็นยังไงนะแล้วก็ยังไม่กลับ ท่านบาทหลวงก็เลยเชิญให้กลับไปนะครับโดยรายละเอียดของพิธีเนี่ยผมไม่ได้ทราบนะครับไม่ได้ถามเพราะแค่นี้เราก็กลัวจะแย่อยู่แล้วนะครับก็สรุปว่าเป็นวิญญาณที่หรือผีที่ตามติดมาจาก บริเวณปราสาทแห่งนั้นนะครับเป็นวิญญาณหรือผีโบราณ นะครับตามกลุ่มนี้มานะครับแต่ก็ได้ เชิญกลับที่ไปเรียบร้อยนะครับตั้งแต่นั้นมาไฟ ตรงคอริดอร์ตรงทางเดินก็เปิด ปกตินะครับก็ ติดติดดับดับก็เป็นปกตินะครับไม่มีอะไรนะครับซึ่งผมก็คิดว่าควรคิดว่าให้เป็นอย่างนั้นนะครับคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรอีกแล้วนะครับทุกอย่างก็สงบเรียบร้อยนะครับจน ผมไม่ได้อยู่หอพักแห่งนั้นอีกแล้วนะครับเรื่องราวนะครับก็น่าจะมีเท่านี้นะครับหวังว่าท่านผู้ฟังเนี่ยคงจะได้รับความสนุก ความน่ากลัว นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้น่ากลัวมากอะไรนะครับก็หลอนๆนะครับแล้วก็ได้ภาษาไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม ก็ ฝากเรื่องไว้เท่านี้นะครับคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ก็ต้องลองมาติดตามกันนะครับสวัสดีครับ